เพิ่นกินทั้งเว้า ติดคอตุยบ่รู้เรื่องเพิ่นกินทั้งเว้า <laughs> คนมักบอกนะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะส้มตำหัวหอยค่ะพี่น้องเฮ้ย โอ้หัวหอยไปใจละ <laughs> พี่ค่ะพี่ค่ะโคกกดโคกหัวหอย
นี่อย่างไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ย สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเมนูแซ่บๆหลังเลิกงานนะจ๊ะนะจ๊ะ ตำอย่างล่ะ ตำบักหุ่งหัวหอยค่ะพี่น้องค่ะหัวหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องจ้ากินกับแคบหมูข้าวปุ้น กินกับผักขางามๆนี่ค่ะรอบสุดท้ายแล้วหมด หมดแล้วค่ะกินกับหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ ผักกาดกรอบมาเด้อจ้าเด้อจวดอย่าสร้างแม่เป่ากินก้อนเข่าหรือเก้าเลยจะพี่น้องจ้าลืมมาได้มันสั่น <laughs> มาเด้อจวด อืม อืม จำพูดไหม ครับ กินอยาก เด้อแซ่บก่อน มีหัวหอยในตู้ไหมพี่น้องก็เลยเอามากินมาได้จ้าแซ่บๆแซ่บๆเด้อ อืม กินทุกมื้อ ทุกมื้อก็แซ่บทุกมื้อ รอดปะ ก็จะบอก ครับ กับผักขา อืม อืม เก็บปลอดเนาะเนี่ยจ้ะเพิ่นกินทั้งแบบ ติดคอตุยบ่รู้เรื่องเพิ่นกินทั้งว่า คนมักบอกนะพี่น้อง อืม หวาน อืม มาเพื่อน ช่วงเดือน แต่มันจะแซ่บ จำได้ครับ มันยังมือ พอพอแล้ว อืมแซ่บครับ อืม ส้มตำหัวหอย อร่อยสุด ใส่ผักคาเข้าไป สุดยอดเนาะ น่าสนใจ อืม ฝั่งนี้แรดิช อืม ครับหมู ด้วยครับกากหมู จากสเปนครับ น้องเขาสมัยน้องคนไทย รสชาติเดียวกันกับไทยเลยค่ะ สเปนค่ะ มาจากสเปนเลย น้องค่ะ งานนี่ไม่ใหญ่เลย อืม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยโห จะเป็นแสบคักมักหลาย อืม ง่ายปวด อืม บะเบิด หวาน แกงแบบน้ำไม้บ้านเฮาได้บ่ เนาะ ก็ว่าว่า อืม คลิปก็ยาวไว้ไว้พี่น้อง กินได้ในเครื่องท้องเลย คำนี้ไป พอจะนั่งกินนั่งเล่มเพื่อก็ค่ะ จนเบิดเลยค่ะ กับ เอาเลยพี่น้องค่ะป้าแซ่บคักแซ่บเนี่ยนั่งกินนั่งเล็มจนเบิดค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าผักอันนี้ ไม่หมดข้าวปุ้นไม่หมด <laughs> ก็จะไปเก็บใส่ตู้ไว้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะบริทิมได้โทรได้จ้ะพี่น้องของผักของแพงค่ะพี่น้องอืม อิ่มบ่ไหวแล้วค่ะอืม เบิดถาดเลยค่ะ แซ่บ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนจะเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจจะเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ